มีงานเข้านักแสดงสาวดิวอริสราแบบเต็มๆชุดใหญ่หนักหน่วงแล้วค่ะ หลังจากมีเพจ Facebook แห่งหนึ่งขุดภาพและคลิปวิดีโอของเซบาสเตียน สามีของดิวแฉเดือดชนิดที่ว่าคมชัดทั้งภาพและเสียงเลยทีเดียว จนสาวดิวไม่อยู่เฉย ออกมาชี้แจงถึงเรื่องที่สามีถูกแฉแบบด่วนๆไปเลยค่ะโดยเรื่องราวแฉเดือดนี้เกิดขึ้นจากเมื่อเพจ Facebook เหยื่อ V2 ได้ออกมาแฉเซบาสเตียนลีสามีของดิวแบบจัดเต็มด้วยการปล่อยคลิปวิดีโอเป็นเวลา 3 นาที ซึ่งคลิปวิดีโอดังกล่าวได้ขุดภาพอดีตของเซบาสเตียนลีที่เคยถ่ายรูปร่วมเฟรมกับแอนดี้เจ้าและไฮโซจิมมี่ที่เคยเป็นอดีตหวานใจของดาราชื่อดังรวมถึงภาพที่แอนดี้เจ้าที่ก่อนหน้านี้ได้ถ่ายภาพร่วมเฟรมกับสามีของดิวได้ถ่ายรูปกับเจ้าเหวยเจ้าพ่อบ่อนคิงโรมันและภาพที่เซบาสเตียนเคยโพสต์รูปอาวุธปืนใน Instagram ส่วนตัวรวมถึงภาพที่เซบาสเตียนถ่ายรูปร่วมเฟรมกับทหารอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้เพจดังกล่าวยังขุดคลิปในอดีตของเซบาสเตียนที่เคยโพสต์ไว้ใน Instagram ส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่าตำรวจคุ้มกันไปอย่างคาสิโนเรามีสถานที่ที่ต้องไปซึ่งคลิปวิดีโอดังกล่าวจะเห็นว่ามีรถตำรวจนำขบวนรถที่กำลังถ่ายคลิปอยู่แถมในคลิปดังกล่าวก็มีเสียงการพูดคุยของคนที่อยู่บนรถชัดเจนทั้งภาพและเสียงแถมเพจ Facebook เหยื่อ V2 ยังตั้งคำถามถึงภาพและคลิปว่าเซบาสเตียนสามีของดิวเขาเป็นใครมีตำแหน่งอะไรในประเทศไทยทำไมเขาถึงได้มีรถตำรวจไทยที่ใช้ในราชการเท่านั้นขับนำทางให้บ่อยๆไปกัมพูชาไปลาวไปพม่าก็มีรถตำรวจนำมีทหารมาเป็นการ์ดถ้าอยู่เขตสามเหลี่ยมทองคำเซบาสเตียนสามารถเข้าถึงอาวุธสงครามได้สบายมากเขาคือใครเขาทำอาชีพอะไรเท่านั้นไม่พอเพจ Facebook เหยื่อ V2 จัดหนักแฉรอบ 2 ด้วยการปล่อยภาพในอดีตของเซบาสเตียนสมัยที่ยังไม่คบกับดิวได้นั่งทานอาหารและเครื่องดื่มกับคนกลุ่มหนึ่งโดยภาพนี้สามีของดิวได้อยู่กับลูกชายรองนายกกัมพูชาลูกชายนายพลกัมพูชาแฟนเก่าของสามีดิวตัวแทนทูตวานูอาตูประจำสิงคโปร์คนจีนทำงานกับวานูอาตูได้ยศดาโต๊ะจากกษัตริย์ซูลูและเพื่อนของสามีดิวท่ามกลางโลกโซเชียลที่สงสัยอย่างหนักว่าภาพและคลิปดังกล่าวที่เพจ Facebook เหยื่อ V2 ออกมาแฉใช่เรื่องจริงหรือไม่ซึ่งสามีของดิวทำอาชีพอะไรและเรื่องที่ดิวออกมาแฉเว็บพนันมาเก๊า888ในวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมาจนนำไปสู่การออกหมายจับเบนซ์เดมอนอดีตแฟนเก่าของดิวเพราะอะไรกันแน่ร้อนถึงดิวไม่ขออยู่เฉยๆออกมาชี้แจงผ่าน Facebook ส่วนตัวทันทีว่าจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นจากโซเชียลมีเดียตอนนี้มีเพจเพจหนึ่งตั้งประเด็นคำถามว่าเพราะอะไรทำไมอยู่ๆดิวถึงออกมาพูดเรื่องเว็บพนันมาเก๊า888พร้อมทั้งนำรูปภาพวิดีโอข้อมูลในอดีตของสามีของดิวไปตั้งประเด็นเผยแพร่จนทำให้หลายคนเกิดคำถามหรือวิเคราะห์ไปในทางลบเสียหายพร้อมตั้งคำถามมากมายกับตัวดิวและสามีของดิว โดยเร็วๆนี้ดิวจะออกมาตอบคำถามในประเด็นที่เกี่ยวกับตัวดิวและสามี และดิวเชื่อว่าเร็วๆนี้ทุกคนจะวางสิ่งที่คิดกันไปไกลลง พร้อมกับเข้าใจในสิ่งที่ดิวทำว่าทำไมดิวถึงทำและทำไมถึงต้องเป็นคืนนั้นในวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมา และสุดท้ายดิวขอขอบคุณทุกคนที่เชื่อใจพวกเรา เข้าใจพวกเรา และ support พวกเรา ขอบคุณจากใจจริงค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ดิวออกมาแฉเว็บพนันมาเก๊า888 เพราะอะไร แล้วทำไมไม่แฉตอนที่คบกับแฟนเก่าเบนเดมอน และเรื่องที่เพจ Facebook เกี่ยว V2 ปล่อยภาพและคลิปแฉสามีดิว ที่มีความใกล้ชิดกับบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายท่าน จะใช่เรื่องจริงหรือเปล่า งานนี้ถ้าดิวออกมาชี้แจงเมื่อไหร่ ข่าวสดไม่พลาดจะมารายงานให้ลูกเพจก่อนใครเลยค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ